ชาวฟิลิปปินส์มองการคมนาคมที่ดีกว่าในประเทศไทยทำให้แทบไม่อยากไปกัมพูชา เรื่องนี้มันเริ่มมาจากคอมเมนต์ของนักท่องเที่ยวชาวฟิลิปปินส์ครับซึ่งได้พูดถึงการเดินทางในแถบของประเทศไทย ซึ่งเขาก็ได้ให้ความเห็นนะครับว่าประเทศไทยนี่เหมือนเป็นฟิลิปปินส์ที่เอามาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีก สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเมืองไทยมากๆก็คือการคมนาคมในแบบที่ฟิลิปปินส์ไม่สามารถจะมีได้ ทุกที่นั้นเดินทางเชื่อมโยงถึงกันได้หมดเลย ในตอนแรกผมเข้าใจว่าไทยก็คงจะไม่ได้นำหน้าฟิลิปปินส์อะไรมากนัก แต่ตอนนี้เราต้องยอมรับแล้วแหละว่าไทยนำหน้าเราไปไกลมากๆ ผมมักจะเดินทางที่ประเทศไทยเป็นหลักเพราะว่าการคมนาคมนี่แหละ ทุกอย่างได้รับการพัฒนาอย่างแท้จริง แต่เรื่องนี้หลังจากที่ผมไปที่กัมพูชา ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไม่น้อยนะ ซึ่งอันที่จริงผมก็คาดหวังด้วยเช่นกันว่า การเดินทางที่สะดวกแบบไทยแบบนี้ ถ้าเดินทางเชื่อมต่อไปยังประเทศข้างเคียงได้สะดวกในระดับเดียวกัน มันคงจะเป็นการสำรวจและการท่องเที่ยวที่สนุกไม่น้อย แต่พอข้ามไปที่กัมพูชา ผมพบว่าการเดินทางนั้นตัดภาพไปยังกับว่าเราข้ามไปยังอีกดินแดนหนึ่งที่การเดินทางนั้นแตกต่างกันมาก เราไม่สามารถที่จะขับรถเองได้อีกต่อไป และการเดินทางนั้นเหมือนพาเราย้อนเข้าสู่อดีตอีกครั้ง มันให้อารมณ์คล้ายๆกับเราเดินทางเข้าสู่เกาะแห่งไหนสักเกาะในฟิลิปปินส์ที่ไม่ค่อยมีความหนาแน่นมากนัก และก็เป็นเกาะที่อยู่ห่างไกลออกไป อารมณ์ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นเลย ผมคาดหวังว่าพวกเขาจะทำการเดินทางได้ดีใกล้เคียงกับไทยอยู่บ้าง เพราะไทยก็ทำได้มาตรฐานสูง จนแบบว่าถ้าประเทศข้างเคียงทำทุกอย่างเข้ามาเชื่อมโยงถึงกัน มันควรจะเป็นการเดินทางที่สมบูรณ์แบบมากๆ แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไปที่กัมพูชาอีกเลย หวังว่าการกลับไปอีกครั้งในอนาคต การเดินทางในประเทศของพวกเขาน่าจะดีขึ้นมากกว่านี้ แต่อย่างไรผมก็ชอบสถานที่ที่เป็นจุดหมายปลายทางของกัมพูชาอยู่นะ แต่น่าเสียดายที่การเดินทางไม่ได้สะดวกเท่าไทย ผมน่ะมองว่าสิ่งนั้นมันสำคัญมากๆ ซึ่งคอมเมนต์ของทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้าไปตอบกับชาวฟิลิปปินส์นะครับบอกว่า แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าถนนหนทางในกัมพูชาจะไม่ดีเท่าไทย แต่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า มันสามารถเดินทางไปถึงได้อย่างรวดเร็วมากกว่าการนั่งเรือข้ามเกาะไปยังอีกสถานที่หนึ่งของฟิลิปปินส์อย่างแน่นอน ฟิลิปปินส์น่ะยังไม่สามารถที่จะเดินทางเชื่อมโยงกันได้ทั่วประเทศโดยที่เดินทางทางบกอย่างต่อเนื่องได้ เพราะเกาะที่มากมายหลากหลายทำให้จำเป็นต้องนั่งเรือ แต่ผมคิดนะว่ายังไงมันก็เดินทางได้ถึงเร็วกว่าฟิลิปปินส์อยู่แล้วผมคิดว่าคุณไม่น่าจะมาซีเรียสเรื่องนี้นะ ซึ่งทางฝั่งชาวฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่า คุณประเมินฟิลิปปินส์ผิดไปแล้ว ต่อให้ฟิลิปปินส์แยกเป็นเกาะหลายๆเกาะมีเกาะหลายแห่งแยกออกจากกัน แล้วก็ต้องเดินทางด้วยเรือ แต่เรามีสายการบินนะที่เดินทางไปยังที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเกาะต่างๆของเรายังมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่านี้ สิ่งที่ผมเหลือเชื่อก็คือผมคิดว่าประเทศที่อยู่ข้างเคียงกับไทย พวกเขาน่าจะมีข้อได้เปรียบในด้านของโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงถึงกันอยู่บ้าง เพราะอย่างน้อยๆการขนส่งการคมนาคม อะไรต่างๆ มันต้องเกี่ยวโยงกันไปมาระหว่างประเทศอยู่แล้ว ผมก็เลยคาดหวังว่าการเดินทางน่าจะเป็นแบบไทยได้ แต่ในความเป็นจริงมันยังไม่ใช่เลย ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกนะฮะว่า คุณกำลังเอามาตรฐานความเข้าใจในแบบของฟิลิปปินส์มาเป็นตัวตั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ คุณคาดหวังโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นได้แบบไทย หรืออย่างน้อยๆก็เป็นสิ่งที่คุณเคยเห็นในฟิลิปปินส์ แต่คุณก็อย่าลืมสิว่าเราไม่ใช่ประเทศที่มีการพัฒนาเทียบเท่ากับไทย แม้ว่าเราจะอยู่ข้างเคียงกับไทย ไม่ได้แปลว่ามันจะเชื่อมโยงได้เทียบเท่ากันขนาดนั้น ในด้านของการคมนาคม โอเค คุณทึ่งกับไทยนะเป็นเรื่องที่ดีนั่นนะเพื่อนบ้านที่พัฒนามากๆของเรา แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องเช็คดูด้วยว่าประเทศเรานั้นแตกต่าง แค่จำนวนประชากรของเรานั้นก็น้อยกว่าฟิลิปปินส์เกือบจะเป็นสิบเท่าแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าคุณเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไร ถ้าคุณยกเวียดนามไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันก็คงจะสมเหตุสมผลขึ้นมาอยู่บ้าง เพราะแม้แต่เวียดนามเองก็ยังจะแซงหน้าประเทศคุณไปเลย เอาเป็นว่าผมคิดว่าเราไม่ควรจะถูกพูดถึงในเรื่องนี้ซะด้วยซ้ำ ซึ่งเจ้าของโพสต์นะครับที่พูดถึงตั้งแต่แรกนะฮะก็เข้ามาบอกนะครับว่า ก็เป็นเพราะผมนะอยากจะลองเดินทางทางบกสำรวจพื้นที่ในแถบประเทศไทย ว่ามีความแตกต่างจากทางฝั่งเราอย่างไงบ้าง ไทยนะเป็นประเทศที่พัฒนาแซงหน้าฟิลิปปินส์ไป และผมก็ไปเห็นทุกอย่างด้วยตา โอเค พวกเขาโดดเด่นทางด้านการคมนาคมจริงๆ เดินทางเชื่อมโยงไปทั่วประเทศโดยที่ประเทศไม่ต้องแยกออกจากกันเป็นหลายๆเกาะแบบฟิลิปปินส์ นั่นเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม และหลังจากนั้นผมลองเดินทางไปที่กัมพูชาด้วยเส้นทางทางบก ผมก็พบว่านับตั้งแต่นั้นผมก็ไม่สามารถที่จะขับรถได้เองเลย ผมไม่สะดวกที่จะติดต่อในการทำเอกสาร ในการที่จะขับรถเองในกัมพูชาซึ่งมันดูยุ่งยาก ดังนั้นผมจึงได้นั่งรถที่ต้องจ้างโดยคนท้องถิ่นให้เขาพาเราเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ แต่หลังจากนั้นได้ไม่กี่วัน เราก็ต้องการที่จะกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้ง เราเลือกที่จะไม่เดินทางต่อในกัมพูชาแล้ว สิ่งที่ผมรีวิวมานั่นเป็นในส่วนของการเข้าไปท่องเที่ยว และผมเพียงคาดหวังว่าการเดินทางอย่างน้อยๆมันน่าจะเชื่อมต่อถึงกัน และนำพาผมไปสู่เวียดนามได้อย่างรวดเร็ว สุดท้ายทำให้ผมรู้ว่าผมควรจะเดินทางด้วยสายการบินตั้งแต่แรก ซึ่งคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่า ฉันก็หลงคิดว่าประเทศเพื่อนบ้านของไทยจะมีการคมนาคมใกล้เคียงกับไทยด้วยเช่นกัน เพราะยังไงพวกเขาก็ต้องเดินทางแล้วก็ขนส่งกันไปมาอยู่แล้ว ฉันก็เลยคิดว่าการพัฒนาในส่วนนี้น่าจะไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่พอดูจริงๆแล้วมันแตกต่างกันมากเลย แต่ว่าฉันไม่เคยไปที่กัมพูชานะ ฉันเคยไปที่ลาว ลาวนะมีธรรมชาติที่สวยงามมาก แต่ถ้าว่าการเดินทางนั้นยังไม่ค่อยสะดวกนัก ซึ่งคอมเมนต์ของคนไทยเราเองนะครับ ก็บอกว่าอย่าเอาไทยไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านของเราเลย หรือถ้าคุณอยากเปรียบเทียบในแง่ของการท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงกันขึ้นมาบ้าง คุณควรไปที่เวียดนาม แล้วก็ลองเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูอีกครั้ง เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งกัมพูชาและลาวซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทย แม้จะอยู่ใกล้กับไทยก็ตาม ใกล้กับเวียดนามก็ด้วยเช่นกัน แต่พวกเขามีระดับการพัฒนาที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาในด้านนี้ด้วย แต่ผมกลับคิดว่าเหมือนว่าคุณจะไม่ทำการบ้านก่อนที่จะเดินทางไปเลยนะ แล้วคุณก็คาดหวังว่าทุกๆอย่างจะเป็นแบบไทย มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งชาวฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่าเป็นเพราะเราอยากสำรวจทางข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องวางแผนการเดินทางมากนัก แต่สุดท้ายเราก็พบว่าเราทำสิ่งนั้นไม่ได้ในกัมพูชา มันมีความจำเป็นจะต้องวางแผนเป็นอย่างมากเลย เพราะไม่เช่นนั้น การเดินทางของเราจะล่าช้ามากขึ้นไปอีก แต่ผมรู้สึกสนุกกับประเทศไทยนะ เดินทางไปได้ทุกที่ได้อย่างสะดวกเลย ดูจากการที่คุณระบุที่อยู่อาศัยว่ามาจากประเทศไทย คุณน่าจะมาจากไทยแลนด์ ผมเริ่มเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าทำไมไทยถึงได้รับความนิยมมากกว่าฟิลิปปินส์ ผมสัมผัสได้ว่าแค่ความไว้วางใจทางด้านของความปลอดภัยในตัวเมือง ก็แตกต่างจากฟิลิปปินส์มากแล้ว นอกจากนั้นการพัฒนาทางด้านการคมนาคมก็แตกต่างด้วยเช่นกัน แต่ถ้ากรุงเทพมีการจัดวางตึกอย่างสวยงามมากกว่านี้ เมืองของพวกคุณคงจะดูเป็นระเบียบ ผมกลับคิดว่า บี จี ซี หรือมาคติของฟิลิปปินส์นั้นดูทันสมัยมากกว่านะ แม้ว่าการคมนาคมของประเทศของพวกคุณจะดีกว่าก็ตาม ซึ่งคนไทยเราเองนะครับเข้าไปตอบกลับนะครับก็บอกว่าคุณเอากรุงเทพไปเทียบกับเมืองที่เกิดใหม่นะไม่ได้หรอกนะ เมืองที่คุณพูดมาของฟิลิปปินส์เป็นเมืองที่สร้างใหม่กันทั้งนั้นเลยแน่นอน มันเป็นระเบียบได้มากกว่าอยู่แล้ว ผมยอมรับนะว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่เก่าแก่ แล้วก็เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ดังนั้นการจัดวางอย่างเป็นระเบียบอะไรแบบที่คุณพูดถึง มันก็คงไปสู้เมืองที่สร้างใหม่ของฟิลิปปินส์ไม่ได้อยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม คุณก็ยังยอมรับนี่นะว่าการคมนาคมของเรานั้นดีกว่า ขณะที่ทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับก็ยังงงกันอยู่เลยนะครับ บางคอมเมนต์ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็บอกนะครับว่าคุณไม่อยากมากัมพูชาเพราะมองว่าการคมนาคมไม่ได้ดีเหมือนประเทศไทยแค่นี้นะนะ ผมคิดว่าคุณน่ะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ในกัมพูชาเอาซะเลย นครวัดนั่นน่ะคือสิ่งที่ผู้คนจากทั่วโลกเหล่าบรรดาคนดังเหล่าบรรดาคนที่มีชื่อเสียง มากันกันแทบทั้งโลกแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องดูจุดหมายปลายทางด้วย คุณจะไปดูแค่การเดินทางอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกนะ อย่างนี้ถ้าคุณไปเที่ยวกลางป่าแล้วคุณจะคาดหวังถนนลาดยางด้วยหรือไม่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามต่อให้กัมพูชานั้นไม่ได้ร่ำรวยหรือว่ามี จี ดี พี ที่ใหญ่แบบฟิลิปปินส์ ผมมั่นใจนะว่าอย่างน้อยๆกัมพูชานั้นน่าอยู่มากกว่าฟิลิปปินส์อย่างแน่นอน ที่นี่เรามีชุมชนแออัดกันน้อยมากๆเลยหากจะเทียบกับฟิลิปปินส์ที่มีเยอะกว่า อย่างไรก็ตามถ้าคุณอยากเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านของเราอย่างไทยแล้วล่ะก็ คุณยกประเทศของคุณเองนะมาเปรียบเทียบเลยสิ คุณไม่ต้องพูดถึงเราก็ได้ถ้าคุณไม่ได้อยากจะมาที่นครวัดหรืออยากจะสนใจไปที่ไหนๆในกัมพูชา เพราะดูเหมือนว่าคุณแค่จะบอกว่าเพื่อนบ้านนั้นเดินทางไม่สะดวกเท่าไทยก็แค่นั้นเอง ซึ่งชาวฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาตอบนะครับว่าใช่ผมคิดว่าสิ่งที่เขากำลังจะพูดก็เรื่องที่คุณหมายถึงนั่นแหละ พวกเขาแค่บอกว่ากัมพูชาเดินทางไม่สะดวกเท่าไทย แต่นั่นก็เป็นสิทธิ์โดยพื้นฐานถ้าพวกเขาเป็นนักรีวิว เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปจริง พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบอกอย่างนั้นนะ เพราะมันเป็นความรู้สึกจริงเมื่อไปเจอ ขณะที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับก็บอกว่าเพราะความก้าวหน้าที่โดดเด่นของประเทศไทยทำให้ประเทศอื่นๆที่อยู่ในแถบนั้นเกือบจะถูกลืมไปเลย ซึ่งเอาจริงๆถ้าไม่มีคนพูดถึงการไปที่กัมพูชาในชีวิตประจำวันของผมที่ฟิลิปปินส์ก็คงจะไม่ได้นึกถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ซึ่งอันที่จริงผมไม่ได้สังเกตซะด้วยซ้ำว่าโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ผมพอจะบอกได้ก็คือความก้าวหน้าของไทยทำให้เราลืมประเทศเพื่อนบ้านของพวกเขา แต่ทางฝั่งของคอมเมนต์ชาวกัมพูชานะครับก็เข้าไปตอบกลับสั้นๆนะครับว่าแต่คุณคงไม่ลืมเวียดนามที่อยู่ใกล้ๆกับไทยแน่ๆเพราะเวียดนามจะเป็นประเทศที่แซงหน้าคุณไปแล้วผมได้ยินมาว่าเศรษฐกิจของเวียดนามดีกว่าฟิลิปปินส์ไปแล้วเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆก็จะตามมาในภายหลังด้วยเช่นกันคุณคงไม่ลืมเวียดนามแน่ๆ ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็บอกว่าเวียดนามเอาจริงๆเราก็ได้ยินชื่อของเวียดนามในช่วงสิบปีให้หลังนี่เองซึ่งถ้าในยุคก่อนหน้านั้นเราก็รู้จักแต่ประเทศไทยซึ่งเอาตรงๆนะผมรู้สึกคุ้นเคยกับคนไทยมากกว่าเราหน้าตาคล้ายๆกันนั่นเป็นสิ่งที่ชาวฟิลิปปินส์มักจะพูดถึงในโลกอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ยุค สองพัน ต้นๆ ซึ่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาตอบกลับแบบติดตลกนะว่า งั้นก็แปลว่าชาวกัมพูชาก็หน้าตาคล้ายกับคนฟิลิปปินส์ด้วยเช่นกันนะสิเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากคนไทยเลยเมื่อดูจากภายนอกแต่คุณกลับบอกว่าไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเราซะอย่างนั้นนะนะ ซึ่งชาวฟิลิปปินส์นะครับก็เข้ามาบอกนะฮะว่าสิ่งที่คุณพูดมาก็มีส่วนถูกนะเพราะว่าในยุคที่เริ่มใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างแพร่หลายผมน่ะเล่นอินเทอร์เน็ตบ่อยในช่วงแรกๆตั้งแต่ปี สองพัน ในตอนนั้นชาวฟิลิปปินส์น่ะมักจะพูดถึงคนไทยว่านั่นคือกลุ่มคนที่หน้าตาคล้ายกับเราเลยแล้วก็เริ่มที่จะไปทำงานที่เมืองไทยกันมากขึ้นเราก็เลยรู้จักเมืองไทยเป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามผมเองพอรู้มาอยู่บ้างว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจจะมีบางประเทศที่หน้าตาคล้ายๆกับคนฟิลิปปินส์ด้วยเช่นกันแต่ก็ต้องยอมรับอีกมุมหนึ่งว่าเรานึกชื่อประเทศไม่ออกเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงชื่อประเทศบ่อยครั้งในชีวิตประจำวันเราเพิ่งจะมาจำกัมพูชาได้ก็ตอนที่มีการพูดถึงประชาคมอาเซียนบ่อยๆครั้งในยุคหลังๆซะด้วยซ้ำนะซึ่งชาวฟิลิปปินส์อีกคนครับให้ความเห็นว่าไม่หรอกการที่รู้จักไทยมากที่สุดก็เพราะว่าไทยน่ะเป็นประเทศที่นำหน้าเราไปเป็นประเทศที่แซงหน้าฟิลิปปินส์ไปและพอดูตั้งแต่ในยุค สองพัน เป็นต้นมาชาวฟิลิปปินส์เองก็ไปทำงานที่เมืองไทยกันมากขึ้นมันก็เลยทำให้เราคุ้นเคยกับเมืองไทยเป็นอย่างดีต่างหากอย่างไรก็ตามประเทศอื่นๆเราอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะชาวฟิลิปปินส์อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไป เรื่องมันก็แค่นั้นเองไทยก็เลยเป็นที่คุ้นเคยมากที่สุดในมุมมองของชาวฟิลิปปินส์ที่ผมหมายถึงก็คือประเทศที่อยู่ทางฝั่งประเทศไทยและเวียดนามเองเราก็ได้ยินการพูดถึงเวียดนามมากขึ้นในภายหลังด้วยซ้ำผมต้องเล่าเรื่องนี้เพราะว่าชาวฟิลิปปินส์โดยทั่วไปการที่ประเทศเราประชากรเยอะอยู่แล้วเนี่ยคนฟิลิปปินส์โดยทั่วไปก็เลยสนใจเรื่องภายในประเทศของตนเองซะมากกว่าเรารู้แต่เรื่องราวของประเทศภายในของเราเท่านั้น เราเป็นเกาะที่อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรเราไม่ได้เชื่อมโยงแผ่นดินกับใครเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราพอรู้จักเมืองไทยอยู่บ้างนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าประเทศอื่นๆในแถบนั้นก็ถูกพูดถึงน้อยลงมากกว่าเวียดนามเองก็ด้วยเช่นกันเวียดนามเพิ่งจะมาถูกพูดถึงในช่วงที่เศรษฐกิจของพวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็วก็เท่านั้นแต่ก็น่าทึ่งมากๆเลยนะที่พวกเขาจะเป็นประเทศที่แซงหน้าเราได้ซึ่งก่อนหน้านี้มีแต่ประเทศไทยที่ถูกพูดถึงเป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยทีเดียว คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์คนถัดมาครับก็บอกว่าที่คุ้นเคยกับคนไทยนั้น ก็เป็นเพราะว่าช่วงฟิลิปปินส์รุ่งเรือง คนไทยก็มาที่ฟิลิปปินส์กันด้วย มาทั้งเรียนหนังสือมาทั้งเดินทางมาเรียนภาษาอะไรต่างๆ ในช่วงนั้นจึงทำให้คนยุคก่อนหน้าของฟิลิปปินส์ก็คุ้นเคยกับคนไทย คนไทยนำวัฒนธรรมของพวกเขาเข้ามาอยู่บ้าง ก็เลยทำให้เรารู้จักกับคนไทยมากที่สุด แต่ถึงกระนั้นผมก็รู้จักกับกัมพูชามากขึ้นจากคอมเมนต์ในโพสต์นี้ ซึ่งทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาบอกว่าแต่คุณยังรู้จักประเทศเรายังไม่ครบถ้วน คุณต้องรู้จักหลายๆมุมมองด้วย การเดินทางที่ดีทางด่วนเองก็มีให้ใช้ เพราะฉะนั้นในส่วนที่มีการเดินทางที่สะดวกเดินทางได้อย่างรวดเร็วคุณต้องดูด้วย แม้แต่ประเทศของคุณเองก็ไม่ใช่ว่าจะเดินทางสะดวกรวดเร็วไปทั่วประเทศได้อะไรขนาดนั้น ผมดูภาพของฟิลิปปินส์แล้วคล้ายๆกับประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วยังไงอย่างนั้นเลย ยิ่งโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทเนี่ยผมคิดว่านึกว่าเมืองไทยสมัยก่อน แต่ผมก็สงสัยนะว่าถ้าคุณชอบการเดินทางเชื่อมโยงจากไทยได้อย่างสะดวก ทำไมคุณไม่ไปที่มาเลเซียล่ะ ทำไมคุณมาที่กัมพูชา กัมพูชานั้นไม่ใช่ประเทศพัฒนาในระดับใกล้เคียงกัน แล้วคุณมาคาดหวังว่าโครงสร้างพื้นฐานจะเชื่อมโยงต่อกันการคมนาคมสะดวกเลย ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะ ไม่สมเหตุสมผลเลย คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็บอกเช่นกันว่าใช่คุณควรไปที่มาเลเซีย ถ้าคุณคาดหวังการเดินทางที่สะดวก คุณสามารถเดินทางจากทางฝั่งไทยแล้วก็ข้ามไปที่มาเลเซีย โดยที่คาดหวังการคมนาคมที่ดีได้อยู่ น้ำมันก็ถูกด้วยนะ ได้ยินว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากเปรียบเทียบการเดินทางเชื่อมโยงถึงกันก็ควรไปที่ทางฝั่งมาเลเซีย ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของไทย นั่นน่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาใกล้เคียงกับไทยอยู่บ้าง ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนครับก็บอกว่าอย่าไปสนใจคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์เลย พวกเขาเป็นประเทศที่ถูกไทยแซงหน้า คุณต้องคิดดูเอาแล้วกันว่าฟิลิปปินส์ก้าวไปข้างหน้าได้ช้าขนาดไหนจนถึงขั้นที่ไทยแซงหน้าไป ทั้งที่เป็นประเทศแรกของภูมิภาคนี้ที่มีการใช้งานรถไฟฟ้านะ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเลยที่พวกเขาเดินช้ามากๆจนไทยแซงหน้าไป และถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปผมคิดว่ากัมพูชาก็อาจจะแซงหน้าฟิลิปปินส์ได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณควรกลับไปดูที่ประเทศของคุณ ตอนนี้พื้นฐานมันยังดีอยู่หรอกนะ สิ่งที่มีอยู่ภายในประเทศการพัฒนาอะไรต่างๆ มันเป็นผลพลอยได้จากสิ่งที่พัฒนามาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้น แต่กัมพูชาเองก็กำลังจะเติบโต เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าประมาทประเทศอื่นๆ ถึงวันนั้นถ้าเราแซงหน้าฟิลิปปินส์ได้คงเป็นเรื่องที่บันเทิงมากๆ ซึ่งทางฝั่งชาวฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่า สำหรับกัมพูชาผมไม่ค่อยห่วงหรอก แต่ผมคิดว่าถ้าคุณจะทำอย่างนั้นได้ คุณก็ต้องพัฒนาเติบโตใกล้เคียงกับเวียดนามให้ได้ ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ผมจะบอกเรื่องนึงให้นะ ฟิลิปปินส์แม้ว่าจะก้าวไปข้างหน้าได้ช้า แต่อย่างไรก็ตามเราเคยเป็นประเทศที่เจริญกว่าไทย นั่นแปลว่าเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี และต่อให้แม้ว่าไทยจะพัฒนาแซงหน้าไป แต่ระหว่างนั้นเราก็พัฒนาทางด้านของโครงสร้างพื้นฐานตลอดเวลาด้วยเช่นกัน นั่นแปลว่าถนนหนทางอะไรต่างๆเราดีกว่าแล้วก็ดีต่อไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่ได้ดีแบบไทยก็ตามนะแต่อย่างน้อยๆฟิลิปปินส์ก็ยังก้าวไปข้างหน้าเราไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องหยุดชะงักเลยเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวว่ากัมพูชาจะแซงหน้าเราได้เพราะมันยังดูห่างไกลมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือประชากรร้อยล้านกับอีกประเทศที่ประชากรแค่หลักสิบล้านผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดูน่าห่วงน่ากังวลอะไรขนาดนั้นมันยากมากๆเลยที่ประเทศที่ประชากรน้อยจะมีขนาดเศรษฐกิจแซงหน้าเราไปได้ ซึ่งทางฝั่งชาวกัมพูชาครับเข้ามาตอบกลับนะครับบอกว่า แต่เวียดนามก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาทำได้พวกเขาทำได้ไม่ต่างจากไทยเลยผมกลับมองฟิลิปปินส์ว่าเหมือนกับเป็นเรือท่ามกลางมหาสมุทรแต่ก็เป็นเรือที่กำลังลอยอยู่แบบนั้นแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆคุณต้องไปถามรุ่นปู่รุ่นย่าคนดูนะว่าพวกเขาเคยคิดไหมว่าในยุคนั้นไทยกับเวียดนามจะพัฒนาแซงหน้าฟิลิปปินส์ได้ผมคิดว่าคนรุ่นก่อนหน้าของพวกคุณก็คงจะไม่คิดนะว่าทั้งไทยกับเวียดนามจะพัฒนาแซงหน้าฟิลิปปินส์ไปได้ที่เห็นได้ชัดนะปัจจุบันก็คือเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงของกัมพูชาทั้งไทยและก็เวียดนามพวกเขากำลังเติบโตทางด้านเศรษฐกิจรอบข้างของเรามีประเทศที่เติบโตทางด้านเศรษฐกิจแม้ว่าเราจะเป็นประเทศเล็กๆแต่เราก็จะเติบโตไปพร้อมๆกับเพื่อนบ้านของเราอย่างแน่นอนแต่ดูไปที่ฟิลิปปินส์แล้วเหมือนเป็นประเทศที่หยุดชะงักที่อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรสำหรับผมในตอนนี้ฟิลิปปินส์ดูน่าเป็นห่วงกว่ามากแต่ยังโชคดีนะที่ในอดีตพวกเขาร่ำรวยพอที่จะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีจนส่งผลมาถึงปัจจุบันแต่อย่างไรก็ตามมันก็สามารถทรุดโทรมได้กับสิ่งที่สร้างก่อนใครเพื่อน โดยเฉพาะได้ยินว่ารถไฟฟ้าของมะนิลานั้นมักจะมีปัญหาอยู่บ่อยครั้งและความสะอาดก็จัดการได้ไม่ค่อยดีเอาซะเลยแต่รถไฟฟ้าทั้งทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งเวียดนามจะเห็นได้ว่าทั้งใหม่และก็สะอาดพวกเขาสร้างมาตรฐานที่แซงหน้าฟิลิปปินส์ไปแล้ว โอ้โหจากถกเถียงกันแค่เรื่องแรกนะครับพูดถึงการคมนาคมที่แถบเพื่อนบ้านของไทยทำได้ไม่เหมือนไทยคอมเมนต์หลังๆนะครับก็พูดถึงขยายไปเรื่องอื่นๆอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับขอบคุณสำหรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ